คนไทยสัญชาติไทยนับล้านที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ เป็นนักเรียนนักศึกษาบ้าง ทำงานบ้าง เพื่อหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต อเมริกาเป็นประเทศหนึ่งที่คนไทยมาอาศัยอยู่มากที่สุดอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็เกือบ 500,000 กว่าคนแล้ว หญิงไทยคนนี้ก็เช่นกัน ท่านชื่อรัตนาที่เราเรียกกันว่าป้านิด มาดูกันนะคะว่าชีวิตท่านเป็นอย่างไร
มา
สวัสดีค่ะโอ้
สวัสดีจ้า
ยดีใจจังเลยมาเจอกันอีกแล
มันได้ยิน้
ว
ว่าปั่นจักรยานนะเก่งนะนี่นะ
ใช่ค่ะ ป้านิดเป็นคนไทยที่มาอยู่อเมริกานานแล้วใช่ไหมคะ
โอ้อยู่มา
โอ้
ตั้งแต่ปี75ค่ะ
เอาค่ะ ก็เลยสนใจจะทำป้านิดไปมาได้ยังไงมาอเมริกา
แล้ว โอ้แต่งงานมากับผัวฝรั่งค่ะ
ป้านิดทำอาหารเก่งค่ะป้านิดดูหน้าหน่อย
ไม่เก่งค่ะกำลังจับกุ้งเล่นเฉยๆค่ะ
<laughs> โอเค
ย่างกุ้งนะคะ
การเป็นคนเปิดเผย เป็นมิตรกับคนอื่นมีน้ำใจ เข้าคนได้ง่าย ไม่ถือตัว ทำให้ป้านิดเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน ญาติมิตรและลูกหลานทุกคน ชอบทำบุญค่ะ ไปไหนมีงานบุญต้องเจอป้านิด ท่านเป็นคนที่อัธยาศัยไมตรีดีมาก ปกติป้านิดทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ไทยทาราค่ะ
อ๋อ
ถ้าสนใจทานหนวดปลาหมึกไหมคะ อร่อยนะเนี่ยจุ๋มจิ๋มด้วย
<laughs> โอเค ขยันจังเลยทำร้านไทยทาราทำยังไงคะ เป็น
โอ้ยทำไม่ได้ทำคุกค่ะทำหั่นผัก
กุ๊ก อ๋อค่ะ
แกะกุ้งห่อสปริงโร
อ๋อ
ทำทุกอย่าง
มีความสุขกับการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่มีความสุขมากมากเลย
<laughs> น่ารักจังเลย
เสร็จงานแล้วเราก็กลับบ้าน
อ๋อค่ะ โอเค ป้านิดเป็นคนใช้ชีวิตหลั่นล้าตามประสาคนสูงวัยนะคะ ที่ไม่มีอะไรต้องห่วงหา ชีวิตจะมีความสุขตลอดเวลา เคทีกำลังไปตามหาท่านค่ะ ที่ร้านที่ทำงาน ถึงแล้วค่ะ นี่คือร้านไทยทาราที่ป้านิดทำงานอยู่นะคะ วันนี้เคทีจะมาตามหาป้านิดที่ร้านนี้ค่ะ ข้างในร้านบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ
ละ โอ้ย จะเห็นแล้วสวยไปถึงขนาดไหนเนาะ
ป้านิดขยันขันแข็งทำงานทุกวันนะคะ ไม่เคยท้อแท้ไม่เคยเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้กำลังห่อสปริงโรลค่ะ ไว้บริการลูกค้านะคะ ป้านิดอยู่นานแล้วยังนะ
โอ้ย40 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย
โอ้อยู่ร้านนี่เหรอคะ
ไม่ว่ามาเมืองนอกเนี่ย
อ๋อ40 กว่าปีแล้ว
อยู่เมืองเนี้ยแหละอยู่ร้านเนี้ยแหละ3 ปี
อ๋อค่ะ <laughs> แล้วเป็นยังไงสนุกไหมคะร้านนี้
สนุก ตอนนี้ก็ย่างกุ้งนะคะ ใครจะสนใจก็มาทานนะจ๊ะ
ป้านิด
ย่างกุ้งจ้า
ป้านิดอยู่กับใครนะคะ อยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ อยู่คนเดียวค่ะ อยู่กับลูกสาว
อ๋อ ลูกสาวโตแล้ว
โตแล้ว ลูกสาว13แล้ว14
อ๋อค่ะ ลูกสาวชื่ออะไรคะ
ชื่อเมลี่แอนจ้า
อ๋อ น่ารักจัง ชื่อ
ชื่อเมลี่แอน
<laughs> ค่ะป้านิดว่ามาอยู่ตั้งแต่ปี
ปี75ค่ะ 1975
หนึ่งกะ 1975 เป็นเวลากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็75ก็42 ปีแล้วค่ะ
โอ้ค่ะ ตอนมา
ไปเมืองไทยหนเดียวค่ะ
ตอนมาครั้งแรกนี่มายังไงคะ
มากับผัวค่ะ มากับสามีแต่งงานกับผัวฝรั่งค่ะ
อ๋อ อ๋อสามีเป็น
เป็น Air Force ค่ะ เป็นทหาร
Air Force แต่
ไม่มีลูกค่ะ
อ๋อ แล้วมาอยู่นี่แล้วก็ได้ใบอะไรเรียบร้อย
ได้ใบเขียวใบวีซ่าหมดเรียบร้อยเลยค่ะ ได้เป็น citizen แล้วค่ะหนูเป็นอเมริกันแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ดีจังเลย
หนูเป็นสัญชาติฝรั่งค่ะ
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ยังไม่ลืมไทยนะคะ
แล้ว โอ้ค่ะ แล้วบ้านอยู่เมืองไทยอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ชลบุรีค่ะ
อ๋อชลบุรี ไปเจอกับแฟนที่นั่นเหรอคะ
ค่ะ ทำงานในค่าย แล้วก็เลยเจอผัวกันก็ make day กัน แล้วก็แต่งงานกันมา
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ฟิลิปปินส์ค่ะ ไปจากฟิลิปปินส์ก็เลยมาฟลอริดา
อ๋อ
โอเคนะ อยู่เมืองนอก
อืม
จะรู้จักทำมาหากินนะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่รู้จักก็อดตายไป
ก็ <laughs> ใช่ใช่แล้วตอนแรกวันนี้ทำงานอะไรคะมาแรกๆมากับสามี
มาเนี่ยแหละก็ทำงานในห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารของฝรั่งนี่ค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เป็นทำงานโรงแรมมั่งด้วย
อ๋อ
housekeeper
เออ
จาก housekeeper ก็มาทำห้องอาหาร
ตอนนั้น อืม
ห้องอาหารฝรั่งจากห้องอาหารฝรั่งตอนนี้ก็เป็นห้องอาหารไทยค่ะ
อืม
ได้หมดทุกอย่างค่ะ
อืม วันนี้ไม่อยากกลับไปเมืองไทยเหรอคะ
อยากกลับอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่นึกอยากเฉยๆ เพราะโควิดมันเยอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วมีเหลือตัวคนเดียว
อืม
ตัวคนเดียว
อ๋อ
ไม่มีใครค่ะโดดเดี่ยว
อ๋อค่ะแล้วไม่เหงาเลยคะ
เอาไม่งามีเพื่อนฝูงเยอะที่นี่
อืม
เขาคนไม่ถือตัวนะคะ มีเพื่อนเยอะ ถ้าคนถือตัวก็ไม่มีเพื่อนค่ะ
ค่ะ ป้านิดเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มีเพื่อนเป็น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็รักเพื่อนรักฝูงรักน้องนะคะรักทุกคนค่ะ
ค่ะเผื่อแผ่ทุกคน
ใจดีค่ะ แล้วตอนนี้ป้านิดก็อยู่คนเดียว อยู่บ้านคนเดียว
ใช่
อ่าฮะเวลาไม่สบายทำไงคะ ไปหาหมอ
ไปหาหมอไม่ไหน
อืม
ขี่รถไป
อืม ช่วยตัวเองได้เนาะ อ่าฮะคิดถึงเมืองไทยไหมคะ
คิดถึงค่ะ
อ่าฮะค่ะค่ะ
แต่ไม่มีใครแล้วไม่ไป
อ๋อค่ะ
อยู่ที่นี่สบายป่ะ
อืม
โอเค แม่ หาขายแบ็คแม่เนี่ยนะนี่แหละอยู่เมืองนอกเป็นยังไง
ต้องขยันขยันเนาะ
ใช่แล้วไม่ขยันไม่มีกิน
ขอบคุณมากค่ะ ขยันขยันทำมาหากินเนาะ ยังมีอะไรจะฝากถึงคนไทยบ้างไหมคะ
คิดถึงทุกๆคนนะคะ
ให้ข้อคิดอะไรกับคนไทยบ้างที่มาอยู่ต่างประเทศ
บอกคิดถึงเมืองไทยแค่นั้นแหละ
เอาค่ะค่ะ
เป็นไงชื่อรัตนา
เอาค่ะ
รถยังผ่อนไม่หมดละค่ะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ
ยังเป็นหนี้เขาอยู่
มีรถขับขี่ไปไหนไปไหนก็สะดวกก็ดีแล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะ ชีวิตที่นี่
มันก็โอเค
ทุกอย่างโอเค ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะมาจุ๊บ
ป้านิดเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีมาก เวลาไปไหนไปไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสชอบทำบุญชอบไปวัดนะคะ แล้วก็ชอบไปหาเพื่อนนะคะ ชีวิตของท่านนั้นไม่เคยเหงาเลยนะคะ เป็นแบบอย่างของคนที่อยู่ ในต่างถิ่นต่างแดนได้ดีมากเลย ด้วยมิตรไมตรีบุญสัมพันธ์ที่ดีต่อกันของคนไทยในต่างประเทศ ป้านิดเป็นแบบอย่างที่ดีของคนสู้ชีวิตค่ะ แม้จะสูงวัยแต่ก็ไม่เคยท้อ เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตด้วยตนเอง แม้ไม่มีใครก็ตาม มีความสุขอยู่กับบ้านของตนเองค่ะ มีรายได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น นี่คือตัวอย่างที่ดี KT นำมาฝากทุกท่านวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ